ประโยคการถามตอบในภาษานอร์เวย์ ถ้าถามแบบนี้แล้วจะตอบแบบไหน ในวิดีโอนี้เราจะเรียนกันเรื่องการถามตอบที่เป็นไปได้สองคำตอบ นั่นก็คือ ใช่ หรือไม่ใช่ โดยวิดีโอนี้จะสอนการตอบแบบยาวๆ แบบเต็มรูปประโยคเหมือนภาษาอังกฤษ เช่น Yes I have. No I haven't. Yes I do. No I don't. ในภาษานอร์เวย์ก็ประมาณเดียวกันเลยค่ะ พร้อมแล้วตัวอย่างมาเลยค่ะ
Har du bil? Ja, det har jeg. Nei, det har jeg ikke.
ประโยคนี้แปลได้ว่า คุณมีรถไหม ถ้ามีก็ตอบประโยคบนนะคะ ส่วนไม่มีก็ตอบประโยคล่างเลยค่ะ
Kan du komme hit? Ja, det kan jeg. Nei, det kan jeg ikke. Må du betale? Ja, det må jeg. Nei, det må jeg ikke. Er du norsk? Ja, det er jeg. Nei, det er jeg ikke.
คุณเป็นคนนอร์เวย์ใช่ไหม พวกเราคนไทยซึ่งเรียนภาษานอร์เวย์ก็ตอบไปเลยว่าไม่ใช่อะนะคะ
Skal du lage mat? Ja, det skal jeg. Nei, det skal jeg ikke.
คุณจะทำอาหารใช่ไหม ใช่ประโยคบนไม่ใช่ก็ประโยคล่างนะคะ
Vil du ha kaffe? Ja, det vil jeg. Nei, det vil jeg ikke.
คุณจะเอากาแฟไหม
Lager du mat? Ja, det gjør jeg. Nei, det gjør jeg ikke.
คุณทำอาหารหรือเปล่า
Snakker du thai? Ja, det gjør jeg. Nei, det gjør jeg ikke.
คุณพูดภาษาไทยใช่ไหม เราคนไทยตอบไปอย่างมั่นใจว่า ใช่ค่ะ
Har, kan, må, er, skal, vil, bør.
สรุปได้ว่าถ้าคำถามขึ้นต้นด้วยคำต่างๆเหล่านี้ ให้นำคำเหล่านี้มาใส่ลงในช่องว่างได้เลยค่ะ ถาม har คำตอบก็จะเป็น har ถาม er คำตอบก็จะเป็น er แต่ถ้าถามด้วยคำกริยาอื่นที่นอกเหนือจากที่กล่าวมา ให้ใช้คำว่า gjør ค่ะ ซึ่งในชีวิตจริงแล้วเราจะตอบสั้นๆว่า ใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ก็คือ ja หรือ nei อย่างเดียวเลยก็ได้ค่ะ งั้นขอถามประโยคสุดท้ายก่อนจบเลยนะคะ
คุณสวยไหม
ค่ะ ฉันสวย